ตอนวิชานินจาจะสร้างความเดือดร้อนได้เหมือนกันนะขอรับ
เอาล่ะครูจะคืนกระดาษคำตอบของการสอบเมื่อวานนี้นะวาคาบา
ครับครับ
มิจือบาเคนอิจิอืมเธอเอาอีกแล้วนะเนี่ยดูซะ
ฮะ ครับ
เห็นไหม
เอ๊ะ
ไม่เอาไหนเลยต้องให้ผู้ปกครองดูหน่อยแล้วแบบนี้
ครับ
แย่จังเลยหลังจากนั้น ศูนย์คะแนนเข็นตังนี่เหลือเกินเลยอ่ะ
อะไรเหรอ
แต่ว่าถ้าไม่ผิดมาก็ไม่ได้ศูนย์ใช่ไหมถูกเปล่าอ่ะว่าไง
อัจฉริยะจริงๆอะนะ
ชมแปลกๆนี่ถ้าให้แม่ดูมีหวังปวดหัวเพราะถูกด่าแน่เลยอย่างเงี้ย
อย่างนี้ก็ทิ้งไปซะเลยก็หมดเรื่องอ่ะ
ฮะทิ้งเหรอ
ทิ้งไปก็ไม่ถูกดุไม่ใช่เหรอ
โอ้ยทำไม่ได้หรอกเกิดลมพัดไปปลิวตกที่ไหนแล้วก็อาจจะถูกเห็นก็เป็นได้นะโอ้ไม่ดีแน่ๆเลย อ้าวโอ้แย่แล้วปลิวไปแล้วอ่ะโอ้แย่แล้วทำไงดีอ่ะ
เอา
แบบนี้ไม่ดีเหรอ
เก็บสิครับ
นินนินนินที่มือของท่านเคนอิจิมีอะไรบางอย่างนิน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  นินเป็นยังไงบ้างขอรับ
ก็กระดาษคำตอบปลิวไปแล้วสิ
อ๋อ ผมจะไปเอามาให้นะขอรับ นินจาหยุดสรรพสิ่ง
ฮะ ฮาโตริ
นิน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 เป็นไปตามนี้ล่ะขอรับ นี่แหละขอรับบินไปเลยตามไปงับ อ๊บมาแล้วขอรับนี่แหละขอรับ
โอ้โหนินจาของฮาโตริมีสร้างความเดือดร้อนด้วยเหรอเนี่ย
อะไรนะขอรับ
เออเปล่าหรอก
ท่านเคนอิจิตอนลำบากลำบากก็สามารถใช้นินจาของผมช่วยได้ทุกเมื่อนะขอรับ
เพราะนินจาของฮาโตริแหละถึงได้
แล้วจะทำยังไงอะ
ดูนั่นสิดูนั่น
ฮะ
ฮะ
อ๋อถ่านไฟอะ
ถ้าหากเผาตรงนี้ล่ะ
ความคิดนี้ดีครับดีครับ
ทำไม่ได้หรอก ถ้าลมพัดอีกและบังเอิญมันตกลงไปในไฟก็ต่างหากนะ ฮ่าแต่ว่าศูนย์คะแนนไม่ไปก็ดีเหมือนกันนะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอุ้ย ฮะ
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
ตายแล้ว
นี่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 ท่านเคนอิจิคราวนี้มันตกลงไปในไฟเหรอขอรับ
ฮะ เออเปล่าเปล่าอะไม่ใช่อะตกลงไปแต่ว่าไม่ไม่ไม่ไฟอะเออ
ถ้าอย่างนั้นผมจะเก็บให้นะขอรับ นินจาลุยไฟฮึบ
ฮะ เฮ้ยฮาโตริ ไม่รู้หรอกนะ
เฮ้ย
เป็นไรเปล่าเนี่ย
นี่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 ปลอดภัยแล้วขอรับ
ฮะ
ไม่ไม่ครับ
เอ้ย ขอบใจนะ
หยุด
โอ้ยอ่อนใจจังเลย ขืนกลับบ้านทั้งอย่างนี้แล้วก็
แคนอิจิอะไรเหรอคะแนนเนี่ย
โอ้ยหนักใจจังเลย
เข้มแข็งหน่อยสิครับ
อืม
โธ่
อ่ะเดี๋ยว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 ขอสอดแทรกนิดนึงนะ เอ๊ะอย่าให้ท่านพี่เห็นจะดีกว่านะเคนจัง
เฮ้ยแต่ทำไม่ได้หรอก ถ้าเกิดลมพัดแล้วก็โอ้ยแย่แน่ๆเลย
แหม
อ้าวมาแล้วไงโอ้
วิ่งลงมาจริงๆเอ้
ยไปแล้ว
ย
เอาคราวนี้ลงน้ำเลยเห็นไหมนั่นเห็นไหมครับ
โอ้ยช่วยไม่ได้นี่
ก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอ
งั้นก็ล้มเลิกแล้วกลับบ้านกันเถอะเนาะ
ฮะล้มเลิกล้มเลิกล้มเลิก
อ่าเดี๋ยวรอด้วยฮะรอด้วยครับ
กลับมาแล้วครับ
อ้าวกลับมาแล้วเหรอจ๊ะช้าจังเลยนะเป็นอะไรไปเหรอลูก
อ่ะอ่ะ อ่ะ คืออ่ะไม่มีฮะไม่มีอะไร
ทดสอบคณิตศาสตร์เมื่อวานนี้วันนี้คงได้รับคะแนนแล้วใช่ไหมจ๊ะขอแม่ดูหน่อยสิ
เออเออคือว่าคะแนนเต็มร้อยครับเออเต็มร้อย
เต็มร้อยเหรอจ๊ะแหมเก่งจังเลยลูกเคนจังไหนขอแม่ดูเร็วๆหน่อยสิจ๊ะ
อ่ะฮะแต่ว่ามันถูกลมพัดปลิวไปตกในแม่น้ำแล้วล่ะครับแม่
อ๋อถูกลมพัดเหรอ
ครับผมตอนที่ผมกำลังให้ชินจังกับพวกพวกดูเกิดมีลมพัดมาจนปลิวไปอะฮะ
เออเออเอ อมันบังเอิญลมพัดปลิวตกแม่น้ำไปเลยนะครับตกไปแล้ว
เอออี
อ๋อเหรอจ๊ะ ทั้งๆที่เป็นครั้งแรกที่เคนจังได้ร้อยเต็มเสียดายจังเลยแม่ไม่ได้ดูซะแล้ว
ท่านเคนอิจิกระดาษคำตอบใบนั้น
อาโดริอะไรเหรอ
อะไรจ๊ะ
เออชวนเล่นเหรอ
ไม่มีอะไรครับ
เอ๊ะรู้สึกยังไงยังไงชอบกลนะ
ชูดี้หลังจากนั้น
เพราะฉะนั้นจึงไม่อยากให้แม่เห็นกระดาษคำตอบใบนั้นไงล่ะ
ทำไมล่ะขอรับ
ก็ได้คะแนนศูนย์นี่นาถ้าเห็นต้องถูกแม่ดุแน่นอนเลยอ่ะ
อืมแต่ว่าแปลกจังนะขอรับเป็นผู้ชายจะใจเสาะควรจะกล้ากล้าให้ดูกันซึ่งหน้าดีกว่านะขอรับให้ท่านแม่ดูเถอะขอรับ
มันก็จริงหรอกแต่ว่า
ถ้าทำอย่างที่บอกท่านแม่คงเข้าใจใบคะแนนสำคัญฉบับนั้นผมใช้นินจาตกปลาเอาขึ้นมาเมื่อตะกี้นี้แล้วล่ะขอรับ
ฮะ ฮะ
นี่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 
หยิบขึ้นมาแล้วเหรอโอ้ยไม่น่าจะมายุ่งเลยอ่ะ
มันเปียกไปหมดเลยผมก็เลยมาตากแห้งไว้ที่นี่นะขอรับ เอ๊ะเออไม่อยู่ไม่อยู่แล้วขอรับ
ฮะ
คงจะถูกลมพัดปลิวไปที่ไหนสักแห่งแล้วมั้งขอรับ
ปลิวไปไหนได้ล่ะ
เฮ้ยตายละถ้าเกิดแม่เจอเข้าแล้วก็
เคนอิจิมานี่ดีๆนะ
เอ้ย อ้าย
นี่นี่มันอะไรกันฮะ แม่เจออยู่ในสวนไหนล่ะเต็มร้อยเนี่ยอยู่ไหนคะแนนเต็มร้อยอยู่ไหน ฮะ
คือคือว่านั่นนั่นมันเออเอ้ยขอโทษครับผมจะปรับปรุงตัวใหม่ครับแม่
โอ้เด็กๆครับ
อ๋อ
เราอย่าไปทำเรื่องที่ไม่ดีดีกว่านะขอรับทำแต่เรื่องดีๆดีกว่าครับ นิ่นนิ่นนิ่น